ตอนนี้ก็เป็นเวลาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นเมนูบ้านๆ อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่ๆ เลยค่ะ แกงแบบบ้านๆ ใส่หนังงัว แล้วก็ใส่ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ใส่กุ้งขาว แล้วก็ใส่บักหอยนำนะคะ บ้านเฮาสิแกงใส่ย่านางนำนะคะ มื้อนี้สาวหล้าบ่ได้เฮ็ดเอง ก็สิเป็นลูกมือให้พี่ชาย น้ำย่านางเอาไว้แล้วนะคะ ก็สิมาหั่นหนังงัว หนังงัวนี่ก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ พี่ชายของเฮาเป็นคนซื้อมา สี่ถุงนี่บอกเลยว่าใส่ให้มันเบิดเลยค่ะ นี่ก็เป็นปลาหมึกแห้งนะคะ ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็สิมีกุ้งขาวนำค่ะ หั่นหนังงัวเสร็จแล้วนะคะ ต้มหม้อให้เดือดเลยค่ะ เทหนังงัวลงไป จริงๆ แล้วหนังงัวนี่เขาเจ้าต้มสุกมาแล้วนะคะ แต่สาวหล้าก็สิต้มอีกรอบนึง เพราะว่ามันสิได้ฆ่าเชื้อโรคนะคะ อ้ายก็สิเป็นคนตำพริกแกงนะคะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ตำรวมกันให้มันละเอียด แล้วเราก็ไปเก็บผักอีตู่มานะคะ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก ผักสวนครัวต่างๆ เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกค่ะพี่น้องค่ะ อีพ่อลาวปลูกไว้ข้างบ้านก็พอได้เก็บเอามาใส่แนวกิน มาถึงขั้นตอนการแกงนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำย่านางลงไป บัดนี้ก็ใส่ขี้เหล็กลงไปนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ก็สิเป็นปลาร้าขวด แล้วก็เป็นปลาร้าที่อยู่ในไหที่บ่ทันได้ผ่านการต้มนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรส ผงนัวตามใจมักเลยค่ะ ปรุงส่ำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิใส่ปลาหมึกลงไป เดี๋ยวความนัวมันก็สิออกมาอีกนะคะ ซิมรสเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ได้รสชาติที่แซ่บนัวแล้ว เฮาก็สิใส่ผักลงไป ผักของเฮาก็สิมีบักแข้งนะคะ หรือว่ามะเขือพวง ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ผักขา ผักขาหรือว่าผักชะอมนั่นแหละค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ผักของเฮาสลดลง แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ มันต้องใส่หนังงัวลงไปก่อน แต่ว่าอ้ายเฮาใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ผักก่อนใส่หนังงัวก็บ่เป็นหยังค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นปลาหมึกแห้งค่ะ แล้วก็สิมีบักหอยนะคะ บักหอยนี่ก็สิเป็นบักหอยจุ๊บ หรือว่าบักหอยขม เอาไปต้มแล้วก็แกะเอาแต่หัวมันนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาหมึกมันก็สิมีความนัวออกมา ความหอมค่ะ ใส่ลงไปนี่ก็สิแซ่บนัว ตบท้ายด้วยใบแมงลักอีกนะคะ ใส่ลงไปหลายๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้นี่ เทิงหอม เทิงแซ่บ เทิงนัวเลยค่ะ ใส่ผักอีตู่ลงไปพร้อมกันกับกุ้งขาวนะคะ เพราะว่ากุ้งขาวมันจะสุกง่าย ใส่ลงไปแล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากันจักหน้อยหนึ่งนะคะ พอให้กุ้งมันเริ่มสุก ขั้นตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เพราะว่ากุ้งมันสุกง่าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ แกงผักขี้เหล็ก แกงแบบลาวๆ อีสานบ้านเฮาเลยนะคะ เฮ็ดง่ายๆ เลยค่ะ ตักลงถ้วยลงบ่วง เอาไปกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็แซ่บหลายค่ะ เมนูนี้ก็โดนๆ ได้กินเทื่อนะคะ พี่ชายของเฮาเอามาเฮ็ดให้กิน มื้อนี้สาวหล้าบอกเลยว่าเจริญอาหารอีกแล้วนะคะ บางอื่นเขาเจ้าอาจสิแกงใส่กะทินะคะ แบบนั้นก็แซ่บดีค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อ้ายเฮาโชว์ฝีมือเฮ็ดแบบว่าแกงลาวๆ อีสานบ้านเฮาเลยนะคะ พี่ชายเฮาก็บ่ค่อยเต็มบาตรปานใดค่ะพี่น้องค่ะ แกก็สิมักแต่งตัวแบบนี้นะคะ แต่แกก็บ่มีพิษมีภัยนำไผนะคะ แกงเสร็จแล้วแกก็เอาแกงขี้เหล็กนี่แหละค่ะ ตักใส่ถุงผู้ละถุงสองถุงนะคะ เอาไปฝากพี่ฝากน้องเฮา พากย์เสียงไปสาวหล้าก็อดหัวบ่ได้นะคะ จริงๆ แล้วแกก็คนปกติดีๆ นี่แหละค่ะ แต่แกมักแบบว่าเฮ็ดให้มันเฮฮานะคะ มักเด็กน้อย มักเลี้ยงเด็กน้อยนะคะ เป็นคนตลกเฮฮาค่ะทุกคนค่ะ อยู่นำก็มีความสุข ได้พอได้หัวกันนะคะ ผู้ใดขอเมนูแกงขี้เหล็กมา มื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะคะ เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมไปเฮ็ดตาม สาวหล้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ